สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง สิบสอง สิงหา channel ครับ วันนี้ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ที่บ้านทุ่งโพอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พาชมต้นทุเรียน หลังจากใส่ปุ๋ยอินทรีย์ เคมี หกสามสาม ครับ ครับ ใส่ทุก ยี่สิบ วัน ไม่เกิน สามสิบ วันครับ ต่อรอบนึงครับ ต้นก็ประมาณนี้ครับ ให้น้ำด้วยครับ อากาศตอนเช้าๆครับที่บ้านทุ่งโพ หลังจากใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ เคมี หกสามสาม ครับ ผมใส่ประจำนะครับ ไม่เกิน หนึ่งเดือนครับ ใส่ ต่อรอบนึงครับ ไว้ไว้หญ้าที่โคนครับ ต้นนึงครับ เนี่ยเขาก็ โตดีครับ เราใส่ปุ๋ยตามรอบครับ เขาแตกยอด สม่ำเสมอนะครับ พร้อมพร้อมกับพ่นฮอร์โมน พืชทางใบครับ อาหารพืชทางใบครับ ธาตุรองเสริมครับ ทุกเจ็ดวันมั่ง แล้วก็เว้น สิบห้าวันครั้ง เจ็ดวันครั้ง ไม่ได้ฉีดบ่อย วันนี้วันที่ ยี่สิบสามนะเปล่า ยี่สิบสาม ประมาณนี้ครับ ผมก็จะทำ ใบหญ้าโคนนะครับ หน้าหนาว หน้าแล้ง ทำแปลงผักด้วยครับ นะครับ เขาก็ โตดีนะครับ ฉีดยาแมลงด้วยนะ ยอดตรงนี้มาผมก็ฉีด ประมาณนี้ ฉีดอะบาเมกติน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ